<laughs> มันครบเกาก้าตัวเอา แล้วไปไหนลูก ไปไหน
Ronnie,
ฮะ
where that one for water?
อันยา water ไหน What water?
Come out, his uh, his dick.
Elephant เหรอ
Yes.
ตัวเอาปัญหาว่าอันอันอย่างก็ทะแล้วมัน อ๋อ
Yes, can come water, can come out.
น้ำมันออกดีสุมานน้ำมันออกดีหามจ้างมันไปหนอมยังหมีมัน
I remember from last time.
ยายายามันจับได้มัน อ่า บ่งามแต่พญานาคก็งาม เข้าไปในโบสถ์มันก็ปะ เข้าไปไหว้มันนะ ก็เขาจะไหว้ ไหว้จะเอียนอ่ะ มันจักหนังจักนอน ตัวเอาอยู่หันกะ เออไหว้เหมือนเก่าอีน้องก็ไหว้อายุโอเค
Yes.
ตัวเอาไปแล้วกะ
What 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 does it say on these?
Name you give money yeah, before
Ah,
before we have money we for us.
we have we have name on one of these small ones.
Yeah, inside up there.
You know which one?
Oh, somewhere in front the door, I think.
คุณสามีถามว่า อันนี้จื่ออันนี้ไปเขียนอะไรติดนี่หมอนี่ก็เลยบอกว่า สมศรีบอกว่าจื่อ แล้วจื่อเฮามีว่ะมีกะ อยู่ตรงหน้าประตูนะตัวอาจี้พอแล้วอ๋อ มันจื่อมันหนักใครจะไปจำได้ว่าอยู่จะได้บ่แต่ตัวเอาก็จี้พอแล้วผมก่อนที่จะฉลองนะ บริจาคเงินก็มีจื่อติดหันบอกของมันเองเนาะ นี่ปลาลูกบ่าวกับแม่เพิ่น มันเคยครั้งเข้าวัดครั้งแรก ไหวมันก็หอลูกบ่าวนั่งเฉย
You okay? You never come, you never see that. First time for you to see temple. Yeah, I know.
Very, very, very beautiful.
Yeah.
It was uh, like uh, number two, he looked me in the eyes.
Yeah, yeah, yeah. That one, Thai people believe that. Mm. Thai people, if have something inside, come temple and sit down and relax. Ask Buddha to help how to do, how to.
No, so these are very beautiful.
Yeah, very beautiful.
อย่าฝรั่งมันนั่งสมาธิมันบัดตุเจ้าตนกลางนั้นฟอตามันนี่พอมันลุกขึ้นมาน้ำตามันย่อยปดปดปด คนเฮามันมีความทุกข์เนาะก็บอกของมันว่า อืม เวลาคนไทยมันมีความทุกข์ก็จะมานั่งติดพระเจ้าเนี่ย บอกของมัน จะได้สบายใจ มันเคยเข้าวัดสักเตียนเนาะกำลังป้าเข้าวัดครั้งแรก แล้ว สมศรีป้าเข้าวัดไหนกับเข้านะ นี่แหละกำลังเข้าวัดนี่ครั้งแรกนั่งว่าวัดนี่งามดี อันนี้วัดรวงผึ้งพัฒนา จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอคลองลาน จังหวัดคลองน้ำไหลนะเจ้า งามงามทุกอาวปัญญางามเนาะ ฝรั่งชอบ ครั้งแรกที่เข้าวัด คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า กดไลค์กดแชร์สมศรีจิมเดอร์ ใครอยากมาแอววัดก็มาได้ตลอดเวลานะเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สมศรีจะไปละ บ๊ายบาย
อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จหลวงพ่อทันใจ
Så jeg tror, du vil tage sin bold derind, eller nej, et eller andet. Så jeg skal hente den der.
Og det synes øh, hun ikke, at jeg skulle. Men det skulle jeg jo.
Det var du klog til.
Ja, jeg gjorde heller ikke noget. Men det var ubehageligt.
Ja.
Også fordi selv hvis den bed, hvis den bed, så er det bare naboens hund, der skulle aflives.
Mm. Det er nok det i Danmark er det, ja.
Eller?
Jeg tror ikke, det er helt.
Ja, den ene gang, jeg lige var inde og hente noget.
Ikke bare mundtog på?
Nej. En hund, der har bidt nogen, den dør.
โอเค
Okay.
Det gjorde, øh,
Det, det er der nul tolerance overfor.
det gjorde kaninen ikke.
Den er da heller ikke bidt nogen.
Jo, Anton.
Bed den anden? Jamen, man kan godt lade være at sige det.
Ja.
Ja.